สามารถไล่กองได้ว่าเขาขับมาพบ พบกันแล้วก็แล้วก็คือนางสาว นงเยาว์ซึ่งเป็นผู้ต้องหา ซึ่งทั้งหมดนี้ครับศาลออกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ คนนี้บทบาทคือ ผู้จ้างวานนะครับหนึ่งศูนย์แปดเป็นผู้ขับรถตามนะครับแล้วก็ หลังหลังก่อยิงก่อเหตุมือปืนก็คือขับรถ Honda Accord คันที่มายิงครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ตามนะครับคนนี้ครับนายเอกพลนะครับ ตามการสืบสวนแล้วนะครับเป็นผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงครับในการจับจับกุมตัวมาครับเป็นหมายเลขหมายจับนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้าสิ่งที่เรายึดได้นะครับก็เป็นเงินที่เขาได้รับจ้างมาครับอันนี้ทราบจากคำให้การเขาว่าสาเหตุเนื่องมาจากว่า ตามที่สิ่งที่เขาพูดอันที่จะในเรียกเงินกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ ผู้ต้องหาพูดนะครับ อันที่จะในเรียกเงินกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ ผู้ต้องหาพูดนะครับ ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับไปได้อะไรกับน้องของคนจ้างวานเนี่ยทางเราก็เพิ่งมาทราบจากคำบอกเขาจับกุมผู้ผู้ต้องหาตามหมายจับแต่หมายจับที่ร้อยเจ็ดถึงร้อยสิบเอ็ดครับ สื่อมวลชนพร้อมก็บอกนะครับจะได้ พงษ์วงสุวรรณนะครับกับทีมทีมงานนะครับท่านผู้กับ ปรีดานะครับผู้กับสืบ
ตอบไม่ตอบเรื่องแก